เราอยู่ที่โรงแรมนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดู วังเวียงยามค่ำคืน นะกลางวันเราไปเดินมาแล้ว อันนี้เราก็จะไป ไปดูวังเวียงตอนคืน เราจะไปถนนคนเดินนะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน จากหน้าโรงแรมเรา ไปทางไหนลูก ไปทางนี้ ลูกสาวบอกจะไปทางนี้ <laughs> อันนี้โรงแรมอมรี เขาเลิกเล่นแล้ว เขายังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะทุกคน วันนี้วันที่สิบหกที่วังเวียง อันนี้จะเป็นคาเฟ่ นี่นะ อันนี้เป็นโรงแรมอมรีค่ะ เราจะเดินไปเดินเที่ยวนะ เดินเที่ยวในตัววังเวียง เดินเที่ยวในตัววังเวียง มากับลูกอีกเช่นเคย นี่จ้ะเราเดินมาถึงถนนคนเดินของวังเวียงกันแล้วจ้ะทุกคน เอา น้องมิ้นหลบ นี่นะคะ เออวันนี้คนก็เยอะหน่อยนะ ก็คล้ายๆบ้านเรานะตลาดถนนคนเดินเขา คล้ายๆกันจ้ะ อันนี้คนก็เยอะพอสมควร เราเดินไปให้สุดเดี๋ยวเราจะไปดูร้านชาบูที่เราเคยกิน ชาบูมาล่า โอ้น้องเขาขายขนมครกเจ้านี่แหละ นี่ขนมครก ขนมครกเจ้าดัง ใครมาก็ต้องมากินนะขนมครกวังเวียง ไปเดินมาหิวอีกแล้วจ้ะทุกคน อันนี้ก็ของกินนะนี่มาแวะซื้อโรตี นี่ โรตีที่ถนนคนเดินวังเวียงจ้ะทุกคน คุณลูกสาวอยากกินอีกแล้ว นี่โดยรวมเนาะ ร้านนี้เราเคยมานั่งกินแล้วครั้งหนึ่งนะทุกคน เราเคยมานั่งกินแล้ว นี่ค่ะ เออ เดินวนรอบแล้วนะทุกคนรอบรอบตลาดไอ้ถนนคนเดินแล้วนะ แล้วก็เดินทะลุมาตรงนี้นะแล้วก็จะเดินทะลุ อ้อมกลับไปที่โรงแรมเรา ใช่ไหมลูก เออ นี่ เขายังมีเล่นสงกรานต์กันอยู่เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่ง ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ทางนี้นะคุณ อันนี้ก็โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง มันติดเสียงเพลงอ่ะ มันโดนเสียงเพลง ไม่รู้จะนี่หรือเปล่า ตรงนู้นเขาเล่นตรงเขาเล่นสงกรานต์กันอยู่นะ เราจะเดินทะลุ ทะลุกลับไปโรงแรม อันนั้นโรงแรม เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะทุกคน ตรงนั้นโรงแรม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ตอนแรกเราว่าเราจะจองตรงนี้แต่ว่าไปนอน พี เอ็ม ดีกว่า มันจะใกล้ฝั่งนู้นมากกว่า โอ้โห ตอนนี้ฟุตบาทเขาก็ทำใหม่แล้วนะ วังเวียงแต่ว่าก็โอเค ยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่ไม่นี่ อันนี้ผู้ร่วมทริปเรา อืม อ่า อืม อ่ะทุกคนขอปิดทริปเท่านี้นะ เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยรถชน แค่นี้นะคะทุกคนสำหรับตอนกลางคืนของวังเวียง